ห้าสี่สาม
แนะนำตัวค่ะ
ครับก็ชื่อต้านะครับมาจากร้านสมนึกเช็คปั๊มชัยภูมินะครับ อ่า
วันนี้ได้มาร่วมงานเป็นไงบ้างครับ
ก็ วันนี้อุปสรรคนิดหน่อยพอดีตอนเช้าเนี่ยรถยางแตก มาถึงก็ประมาณถึงสิบเอ็ดโมงละแต่ก็ก็ก็คือ ตอนแรกว่าจะไม่มาแล้วแต่ก็เป็นความรู้ใหม่พวกรีโวรถรุ่นใหม่ๆเนี่ย ผมก็อยากเรียนรู้ก็เลยอ่ะมาก็มาต่อรถมาอีกทีนึงก็คือยืมรถพี่พี่ชายที่อยู่ไอโคราชมาอีกทีนึงเพราะผมอยู่จังหวัดชัยภูมิเนาะ ไปแตกอยู่ตรงประมาณด่านขุนทด ก็ก็ทำอะไรไม่ได้ตอนตีห้ากว่าจะมาถึงนี่ก็ใช้เวลาก็ลำบากพอสมควรแต่ว่าก็มาด้วยเพราะว่าอาจารย์ด้วยอาจารย์บุญธรรมสอนแล้วก็เรื่องของความรู้โน้ตฮาวต่างๆเนี่ยอาจารย์ก็ปล่อยหมดเนาะก็ระยะต่างข้างต่างอาจารย์ก็ให้ ก็เป็นความรู้ที่เหมือนรถมันรุ่นใหม่ด้วยแหละรีโวก็นี่แหละก็เลยต้องมาให้ได้นะครับครับ
ไม่ได้
ใช่ครับ
แล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้มา อยากจะเชิญชวนเขายังไงบ้าง
อ๋อก็ ถ้าใครต้องการความรู้ใหม่ๆโน้ตฮาวใหม่ๆ เอส เค ก็เป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์นะครับ ให้ความรู้ได้แล้วก็มีอะไรมีเครื่องมือ สามารถสอบถามกับเฮียได้ครับ
มีอะไรไหมจอย
นี่นะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ